อันเด็ดของที่นี่เลยนะฮะอร่อยมากหอยเชลล์ผัดฉ่า
เออ มามามา
ไม่ใช่หอยเชลล์ฟรีซนะหอยเชลล์ขังมาเป็นๆนะครับ
เลอะโอ้
ขังมันเป็นจับที่ไหน
แถวบ้านอ่าวนาเกลือเนี่ยครับ
วันนี้คุณอ้นอยู่นะครับ
สวัสดีนะครับ
นี่นะ
สวัสดีครับ
นี่ครับคุณอ้นอยู่นะ
ไม่ช้อนนี่คุณแม่
ตักมาให้เลยมือคุณแม่นะครับ โอ้ พี่อ้นบอกว่าต้องรีบทาน เป็นไงพี่ลง
เจ็บอ่ะ
ใช้ได้ไหมครับ
ดีดีน่าจะใช้ได้นะ
หอยใช้ได้นะ เยี่ยมเลยนะไม่ก้างกระเทียม
ครับผมการทอดกระเทียม เป็นยังไงนั่งลองทานหอยเชลล์ดูยังครับ
เออดีมาก
สุดยอด
เนื้อนุ่มมาก
โอ้โห
ไม่เป็นรองโฮตาเตะครับเพราะ
โอ้โห
รับรองว่า ขังมาเป็นๆฮะไม่ใช่แช่ฟรีซมารับรองไม่เป็นเสี้ยน เนื้อนี่แบบว่านุ่มๆเด้งๆเลยไม่เป็นรองโฮตาเตะแน่นอน
สู้ๆฮอกไกโดสบาย
โอ้โหสู้ได้ฮะเพราะว่าฮอกไกโดยังแช่ฟรีซแล้วขึ้นเครื่องบินมาของผมนี่จับมาเป็นๆลองดูนะครับ
ส่วน
เหลืองอร่อยนะ
ทำได้ไหมฮะ เป็นไงพี่ทิพย์
หอยนางรมเขาโตๆอร่อยครับอร่อยมากครับ
เหรอฮะสดนะ อร่อยนะตอนนี้กำลังพี่ทิพย์กำลังจะชิมนี่ครับ หอยเชลล์ผัดฉ่าเอาเลย
เขินอ่ะเขิน
เอาเลยวันนี้เป็นดาราให้ผม
ไม่เอาไม่เอาไม่อร่อยมาก
อร่อยอร่อยมาก อร่อยยังไงพี่ต้องขยายความหน่อย
โอ้ลำบากครับ
นุ่มนะ อย่างที่เขาคุยจริงๆนะ
จานนี้นะปลาหมึกครับผัดง่ายๆเก่งๆ
คะน้าหนึ่งลังได้กี่ต้น
โลหนึ่งได้2 ขีด
เขาเลือกอย่างนั้นนะต้องรีบทานนะร้อนๆเอาเลยนะ
โลหนึ่งได้2 ขีดเพราะว่า
ป๋าลองชิมก่อน
ลอกออกหมด แก่ๆลอกออกหมดตัดเป็นเสี้ยนทิ้งหมด
ป๋าชิมก่อนนะนี่เย็นปั๊บแม่อร่อยเลยนะ
มาลองดูครับ
ของเก่ายังคืนมันก็ไม่เป็นไร
ฮะอร่อยไหมฮะ
อร่อย
ใช่
นี่
ทอดกระเทียมอ่ะอร่อย
สลัดพี่
คะน้าอย่างเงี้ยโอ้ผักดีมาก
ครับ
คะน้าเนี่ย
ดีไหมฮะ
หอม
คะน้าไทยฮะไม่ใช่คะน้า
นี่หน้าถ่ายรูป
คะน้าไม่ได้ใส่ไม่ได้ถ่ายรูป
ไม่ครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์ถ้าอาจารย์มันส่งให้เราอาจารย์ถ่ายได้
อาจารย์ถ่ายคะน้าเปล่าคะ
ถ่ายแล้วครับ
คะน้าอีกที่เลยครับ
เอาคะน้ามาอีกที่ค่ะ
ได้ไหม
เฮ้ยคะน้าไม่ได้
เอาคะน้ามาอีกที่ครับ
ครับผม
พี่นะซีอิ๊วหน่อยซีอิ๊วตามด้วยซีอิ๊วหน่อย ไม่ไปแล้วฮ่องกง
หาวัตถุดิบที่เราอยาก
ไม่มาแล้วไม่มาแล้วอยู่นาเกลือไม่รู้จักปลาทองได้ยังไงครับเนี่ย
แม่ผมเนี่ยมันอยู่นั่นจอมเทียน ก็เลยไม่ค่อยมา
นี่นะครับ ยังไงครับสุกบนโต๊ะ
นี่ครับ อาหารกินนุ่มเลยนะ ต้องสบายชีวิตเลย นะ
สุดบนโต๊ะพี่
ใช่ไหม
6 ตัว
ดูแก่แล้วนี่ไม่ค่อยน่ากินอ่ะ
ไฮไลท์ของวันนี้
ปูคนแก่ที่ผมต้องฟังเป็นปูคนแก่
กระแทกอีกแล้ว
เชลมันจะมีไข่อยู่ในตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยความสดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะเราขายมาเป็นๆแต่มันจะได้ความมันจากไข่ เพิ่มขึ้น
อร่อยจริงๆ อร่อยมาก
ขอบคุณมากครับ
ปลาทองเป็นไงครับ
นะฮะ
ร้านนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้
ปลาทอง
วันนี้ผมว่าโชคดีมากนะโหม่งนะ เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลย เพื่อนเพื่อนถามว่าจะไปกินที่ไหนดีไอ้เราก็อยู่พัทยานะ ไม่รู้จะทำไงกลัวขายได้ไหนนะ ตอนนี้พอดีไอ้โหม่งคุณกำลังมาเนี่ยเอ้ยดีเลยอันนี้เจ้าของรายการ ศุกร์ชวนกินนะอาหารที่สั่งนี่ขอโทษนะแล้วร้านที่ แนะนำนี่ดีมาก ไออาหารต่างๆนี่ไปทานที่ร้านไหนก็ได้แต่มันไม่ได้อร่อยรสชาติเหมือนอย่างนี้นะดังนั้นต้องขอบคุณนะคุณโมโอ้ถ้าช่วยรักษาหน้าตาผมไปด้วย
ยินดีครับพี่ ขอบคุณครับ